สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีข่าวทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันต่อก็จะเกี่ยวข้องในฝั่งรัสเซีย ข่าวนี้ครับก็จะเน้นการมาสำหรับเครื่องบินแบบ F-16 ที่ยูเครนนั้นก็มีความต้องการกันมาอย่างช้านานแล้วครับบอกว่า ได้ F-16 เมื่อไหร่ จะทำให้สถานการณ์ในแนวหน้านั้นต้องเปลี่ยนรูปโฉมอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นคำกล่าวที่ตรงกันข้ามจากฝั่งของรัสเซีย นั่นก็คือปูตินมักจะมีการออกมากล่าวว่าการได้มาซึ่ง F-16 นั้นจะไม่ทำให้สถานการณ์ในสงครามมันเปลี่ยนอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่ามันจะเป็นการทำให้สงครามนั้นมันยืดเยื้อ ทีนี้มันก็มีแหล่งข่าวภายในที่มาจากรัสเซียครับก็คือสำนักข่าวชิเวดานิว ก็ได้มีการออกไปสัมภาษณ์นักบินนะครับของรัสเซียเนี่ยประมาณ3คน ทีนี้การสัมภาษณ์นั้นมันก็จะเกิดขึ้นในสถานที่ต่างๆ เช่นอาจจะเกิดขึ้นใน coffee shop หรืออาจจะเกิดขึ้นในสนามบิน ทีนี้ในแง่ของนักข่าวนะครับต้องการจะไปสัมภาษณ์นักบินของรัสเซีย ก็ต้องการจะถามถึงว่า ทราบหรือไม่ครับว่าณขณะนี้ยูเครนนั้นกำลังจะได้รับมอบเครื่องบินแบบ F-16 เป็นล็อตแรก แล้วก็ล็อตอื่นๆก็จะตามมา แล้วเครื่องบินแบบนี้ก็มีการผลิตในอเมริกาแล้วก็ถูกส่งไปยังชาตินาโต ยูเครนต้องการจะมาเสริมเขี้ยวเล็บความสามารถในการปฏิบัติการทางอากาศ โดยการใช้เครื่องบินแบบ F-16 นักข่าวช่องชเวดานะครับใส่เสื้อสีดำก็มีการก็ไปสัมภาษณ์นักบินของรัสเซียครับก็ใส่ชุดลายพรางทหารปิดหน้าปิดตาเอาไว้ครับ คือนักข่าวเนี่ยก็ต้องการจะถามนักบินว่าคุณรู้ใช่ไหม ว่าเครื่องบิน F-16 นั้นมันกำลังจะปรากฏตัวในยูเครน และการปรากฏตัวครั้งนี้ มันจะกลายเป็นเป้าหมายใหม่สำหรับกองทัพรัสเซีย นักบินก็เลยตอบว่าแน่นอนครับมันต้องใช่อยู่แล้ว แต่ว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ได้เกรงกลัวครับต่อเป้าหมายเหล่านี้ และพวกเขาก็บอกว่าอยากจะเจอมันด้วยซ้ำไปครับมันก็เป็นข้อดีครับหากว่ามันจะมีการเข้ามาปรากฏตัวเหนือน่านฟ้าของยูเครน เขาเองนั้นก็อยากจะไปเผชิญหน้ากับพวกมันครับ นักบินนั้นก็รู้สึกว่ามีความตื่นเต้น จนกระทั่งนักข่าวนั้นก็เลยมีการยิงคำถามไปว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณกลัวหรือเปล่า หรือว่าคุณล้อเล่นครับ นักบินรายนี้ก็เลยตอบไปว่าแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยอยากจะเจออย่างมากแล้วก็ไม่ได้เกรงกลัว แล้วก็มีการพูดถึงว่าในปัจจุบันนี้ครับนักบินรัสเซียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือว่าหน้าเก่านะครับก็มีการพัฒนาวิธีการรบ โดยเฉพาะการพัฒนายุทธวิธีในการต่อสู้กับ F-16 คือพวกเขาเนี่ยนะครับก็รู้ทั้งจุดแข็งจุดอ่อนทั้งหมดแล้วครับคือรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว แล้วก็มีการพูดถึงว่าทันทีครับที่เครื่องบินของอเมริกานั้นถูกส่งมายังกรุงเคียฟ เครื่องบินของรัสเซียครับจะแสดงความเหนือชั้นทางอากาศ ให้ F-16 เป็นที่ประจักษ์ ทั้งในแง่ของการใช้อาวุธ ในแง่ของความคล่องแคล่ว แล้วก็ในแง่ของการไปล็อกเป้าหมาย เพราะว่าเครื่องบินรัสเซียนั้นมันมีความทันสมัยและมีความล้ำหน้ามากกว่า นักบินทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนักบินหน้าใหม่นักบินที่มีประสบการณ์ นักบินทั้งหมดนี้ก็ได้รับการฝึกฝนอบรมมาเป็นอย่างดีอย่างสม่ำเสมอ ในการประเมินทางเลือกและการพัฒนายุทธวิธี เขาก็ยังมีการพูดถึงว่า F-16 นั้นก็ยังคงมีรูปร่างไม่เปลี่ยนแปลงครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องบินที่มีเครื่องยนต์เดี่ยว ถึงแม้ว่าเครื่องบินทั้งสองแบบนี้ครับอาจจะต้องมีการเข้ามาเผชิญหน้ากันในระยะประชิด หรือที่เราเรียกว่า dogfight แน่นอนนะครับ นักบินรัสเซียก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะสร้างบทเรียนให้แก่นักบินยูเครน ที่เอา F-16 นะครับมาอีรันพันตูกับเครื่องบินในตระกูลซูของรัสเซีย เขาต้องการจะโชว์ว่าเครื่องบินรัสเซียนั้นเป็นเหมือนราชา แต่ว่าในขณะที่ เครื่องบินแบบ F-16 นั้นก็เป็นเหมือนหนู นักบินรัสเซียก็กล่าวว่ามันก็เป็นเวลานานพอสมควรแล้วครับ ที่พวกเขาเองนั้นก็มีโอกาสก็ไปฝึกฝน ในสถานการณ์ที่มันมีความแตกต่าง และทุกคนนั้นต้องจำได้ว่าทุกคนต้องไปต่อสู้กับใครที่ไหน ซึ่งพวกเขาเองนั้นก็มีความมั่นใจว่าเครื่องบินรบค่ายรัสเซียครับต้องมีความเหนือชั้นกว่า F-16 ในแง่ของความคล่องแคล่ว และก็ลักษณะรวมถึงอาวุธครับ การมองเห็นที่มาจากเครื่องบินในตระกูลซูนั้นก็ถือว่ามีความก้าวหน้าและทันสมัยมากกว่าอย่างแน่นอน ทีนี้ก็วกกลับไปที่ F-16 ครับ ดูเหมือนว่าเดนมาร์กเบลเยียมเนเธอร์แลนด์ครับก็ได้มีการประกาศว่าพวกเขาจะมีการส่ง F-16 เป็นลำแรก ให้แก่กองทัพอากาศยูเครนอย่างแน่นอน แล้วก็ข่าวที่มันล่าสุดนะครับก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับ จากการเปิดเผยที่มาจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเนเธอร์แลนด์ครับก็บอกว่าได้มีการลงนามเพื่อที่จะทำการส่งออกเครื่องบินแบบ F-16 24 ลำไปยังยูเครน ความเคลื่อนไหวดังกล่าวก็ถือว่าเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญ มันทำให้กองทัพรัสเซียได้รับรู้ว่าในอนาคตนะครับอีกไม่นาน มันจะมีการเผชิญหน้ากันครับระหว่างเครื่องบินรบค่ายรัสเซียและค่ายสหรัฐ